สำหรับ part ของความแอคชั่นนะคะ เรื่องนี้เรียกได้ว่าเบลได้ทำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ยิงธนูนะคะ ซึ่งเรียนไปจนแบบโอ้มือแทบเปิดเลย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบมันทำให้เราทำได้มากขึ้น ขี่ควาย อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ามีเลี้ยงควายค่ะ ชื่อน้องทุยทุยน่ารักมาก น้องตัวอ้วนมากจนแบบขาเบลไม่สามารถค่อมน้องได้อะแล้วเราก็ต้องแบบยวบยวบไปตามน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายใต้น้ำคือไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ด้วยลงไปแบบดำน้ำ5 เมตร แล้วก็ถ่ายอยู่ใต้น้ำเราต้องใช้ long take ที่แบบอยู่ในน้ำค่อนข้างนาน แล้วก็ต้อง acting ด้วย <laughs> อยู่ใต้น้ำ5 เมตร ไม่พอยังต้องแบบฮ่าตกใจหยิบของขึ้นมาบุ้มบุ้มบุ้มขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอีกหนึ่งซีนที่แบบอยากจะให้ทุกคนรอดูค่ะ ภาพสวยมากแน่ ๆ ค่ะ ค่ะก็สำหรับอีเรียมซิ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เบลภูมิใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อีเรียมซิ่ง 19 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์